สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนบ่ว่าพี่น้องพังลาวได้พี่น้องพังไทยหรือว่าพี่น้องต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวบัวคำบ้านนาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้สาวบัวก็ได้มาบ้าน รอนปลาไดพ่อแม่พี่น้อง เมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตเฮาเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็ได้มาเห็นอีกครอบครัวหนึ่งพ่อแม่พี่น้องที่เพิ่นยังทุกข์ยากและลำบากพ่อแม่พี่น้อง ก็สาวบัวสิเข้าไปหาเพิ่นเนาะเข้าไปสัมภาษณ์หรือว่าไปสอบไปถามว่าเพิ่นครอบครัวเพิ่นอยู่จักคนพ่อแม่พี่น้อง ก็ ไป เบิ่งไปชมพร้อมๆกันเนาะพ่อแม่พี่น้อง โอเคพ่อแม่พี่น้องสาวบัวสิพา ไปสัมภาษณ์ทั้งครอบครัวเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวเฮาขึ้นไปหาเพิ่นพร้อมๆกันพ่อแม่พี่น้อง ขออนุญาตขึ้นเทิงเฮือนเด้อเอ้ยเด้อ
โดยคือลูก
สบายดี
สบายดี
เฮ้ย นี่เฮือนชานเจ้าบ่
โดยเฮือนซ่านแหละนี่
โดยเดี๋ยวเจ้าอยู่จักคนนี่เอ้ย
อยู่กับผัวกับลูกนี่
สามคนบ่
โดยสามคน
โดย
โดย
เจ้าก็ อยู่สามคนนี่เนาะ
โดย อยู่สามคน เนี่ย
กินข้าวกินน้ำนะบ่
กินเลยเด้
กินแล้วเนาะ
กินข้าวกับหน่อไม้โดย
แกงหน่อไม้บ่
โดยแกงหน่อไม้
เฮ็ดบ่ได้บ่
บ่ได้หาบ่ได้แกนอยู่เฮ็ดกะ
โอ้ย กะขออนุญาตถามชื่อแล้วเอื้อยชื่อหยังเอื้อย
ชื่ออันชื่อน้ำจุลี
ชื่อเอื้อยตุดี อายุจักปีละเอื้อย
จักแล้วเฮาบ่จักอันท้าแม่พูดละ
บ่จื้อเนาะ
บ่จื้อโดย
ข้าถามพ่อเฮารู้จักอยู่
โดยอันนี้ชื่อหยังจ๊ะ
โดย
ชื่อวลา
ชื่อนางบัวลา
น้องบัวลา
น้องบัวลา
เพิ่นอายุจักปีแล้วเอื้อย
เพราะ7 ปี
7 ปีแล้วเนาะ
โดย
เพิ่นก็ได้ทำได้เฮียนอยู่บ่
บ่มีเงินนะส่งเรียนก็บ่มีเงิน
ก็ ถือว่าน้องนี่บ่ได้เข้าโรงหำโรงเรียนเลยเนาะเอ้ย
โดยบ่ได้ใส่บ่ได้เข้าเรียน
โดย
ข้าวน้ำก็ซื้อกินนะ
กินบ่ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนาบ่ซะเอ้ย
เงินหน้ารถลานก็บ่มีบ่ได้เฮ็ดบ่ได้เป็น2 ปีแหละ
แต่หากยังเป็นป่าเป็นดอนบ่
โดยยังไปป่าไปดอนอยู่
โดย
โดยมีรถมีลานมีรถลานเราเฮ็ดอยู่มีรถ
บ่มีรถ
โดยบ่มีรถ
แบบงูควายบ่ได้มีบ่เอ้ย
บ่ได้มี
บ่มีเนาะ
โดยบ่ได้มี
ก็นี่ก็เฮือนชานของเอื้อยเนาะ
โดย
ก็ได้เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่อยู่บ่เอื้อย
บ่ไก่บ่มีละไก่ตัวเดียวน่ะ
โดยเป็ดไก่ก็อันนั้นเนาะบ่ค่อยมีเนาะ
บ่มี
ถ้ามีงูควายยังว่าบ่มีรถก็ เอาควายไถเนาะ
โดย โดยมีงัวควายงัวควายบ่มี
โดย บัด
โดย
กินข้าวแต่ละมื้อได้ซะเอื้อยเอื้อยไปเอาอยู่ไสมากิน
กินข้าวซื้อกินเด็กข้าวคนนี้เด้ ซื้อกินอ่ะ
ซื้อกินเนาะ
โดย
โลเท่าไรเอื้อย
โดนโดยสานั่น200,000 เขาสารหัน200,000เปล่า
เป่าหนึ่ง200,000
โดยเปล่า200,000
โดย ก็เบิดแล้วก็ไปซื้อเนาะ
โดยบ่ได้ไปซื้อ
ไป หาหยังเอื้อยแต่ละมื้อหา
หาหน่อไม้หน่อตอกหาเฮ็ด
เบียก มาขายเห็นบ่
มากินโดย เอามากินเถอะก็มาแกงกิน
โดย
บ่พอได้ขายแล้วมันบ่หลาย โดยถ้าหลายแล้วอันพอแกขาย
โดยแล้วเอื้อยไปเฮ็ดเวียกงานทำอยู่ไสน่ะไล่เงินมาซื้อข้าวเอื้อย
เราไปเฮ็ดเราไปเฮ็ดเวียกผัวไปเฮ็ดเวียก
ผัวไปเฮ็ดเนาะ
โดยเราบ่ได้ไป
ทางเอื้อยก็เอาลูกอยู่กับลูกเนาะ
โดยอยู่กับลูก
ยามเฮ็ดก็ไปหาเฮ็ดบ่
เออไป
ไปหามาขายแล้วเนาะ โลเท่าไรน่ะ
บ่ได้ขายนะเถอะแกง
เพราะอะไรแต่กินบ่
โดยพอได้ได้กิน
โดย บัดกินน้ำกินในได้ซะเอื้อย
ได้น้ำเด้กระถางในกระถางเลือดตกเอาดิ
ตรงเอาน้ำผลบ่
ตรงน้ำพ้น
บัดเวลาผลบ่ตกได้ซะเอื้อย
แต่น้ำสร้างพู้นละบ้านพู้นละ
ไปตักน้ำสางเนาะ
โดย
ขุดแถวนี่บ่ออกบ่
บ่มันบ่ออกแถวนี้
ออกเลยเนาะ
โดยบ่ออก
นี่นอนประจำเลยนี่เนาะเอื้อยเนาะ
นอนประจำ
โดย
โดย
ก็เสื้อผ้าก็ มีพอใส่อยู่นี่เนาะเอื้อยเนาะ
เด้อใส่อยู่ โดย
อันนี้เฮ็ดเองบ่เอื้อย
เราสานเฮแล้วน่ะ
สาดเองเฮ็ดเองเลยเนาะ
โดยได้เอ็แล้ว
โดย
โดย
ไม่ใส่บ่หรือว่าเอาไปขาย
แล้วใส่ในตึกป่า
โดยก็มีหนองมีหยังอยู่บ่
ผู้นอนสะแต่นอนสะเนี่ยยังคำเรียกผู้แหละมีหนอง
โดย
โดย
ฝนตก
ฝนก็ตกเลยเนาะ เป็นได้เฮือนชานบ่ได้หัวบ่ได้พระบ่
เมื่อวานเด่นพระเดี๋ยวมาคุณพระ
เป็นพระเนาะ
โดยคุณพระ
ทั้งเทิงก็หัวอยู่บ่
มันไม่ได้ว่ามันมีฤาษีอะไรนี่
โดย
โดย
กันเนาะ
ไม่ใช่ขี่ไพ่ได้เนี่ยขี่ไพ่ขาดไปเลย
นั่นบ่
นั่นแหละ แผ่นคุณมีแผ่นผ้านะคุณลุกมาเลย
ขออนุญาตเด้อเอ้ยเด้อ
โดย
นี่บ่เฮือนครัวต้มนอบ่น่ะ
ต้มหน่อไม้
ขาดได้เนาะ
พระและคนพระมีแผ่นผ้า
บ่ได้ไปเกี่ยวหญ้าไผ่ใส่บ่เอ้ย
ได้หญ้าตารางกันดิ
มีอยู่เนาะ
โดยมีอยู่
หากยังบ่ได้ใส่เนาะ
ยังไม่ใส่
เนาะ
ยังไม่ใส่อยู่
เตาชื่อใหม่บ่
โดยซื้อใหม่
พี่น้อง
นี่เนาะ
ใครเห็นแล้ว มันก็บ่กล้าขึ้นพี่น้องเพราะว่ามันหักลงบันได
ขังเอาแต่ห้องหนึงนี่เนาะ
โดยขันหอมนึงแหละ
หมอดเจาะแล้วก็ ยึดทำแล้วก็โตตามที่เห็นเลย
เราไปเฮ็ดเวียกหยังอะนะ
เราไม่ไปเดี๋ยวปั่นคัน
ปั่นคะนาบ่
เออปั่นคันนะ
รับจ้างเพิ่นบ่
เออรับจ้างเพิ่นซื้อข้าวซื้อน้ำ
โน
โดย
แบบว่าบ่ได้รับจ้างแบบว่าเอาข้าวบ่แบบเอาเงินเนาะ
บ่ เอาเงินเอา แจกพอตกแฮแล้วบ่ได้ไป
อืม ก็หยุดเนาะ
หยุดโดย ฝนตกมามันก็รั่ว
โน
โดย
บัดช่วงเฮ็ดไร่เฮ็ดนานี่บ่ได้เฮ็ด ก็เพิ่นให้ไปช่อยอยู่เนาะ
โดย
แต่ทั้งเอื้อยน่ะบ่ไปบ่
บ่ไปพี่ไกด์สอยเลย
แต่บัดนี้เพิ่นให้ข้าวจักสอบซำคือสมมุติเราไป
ให้12เก่าเนาะ
ให้10สอบ
โดย
โด
ให้12มาแล้ว
ก็นาเพิ่นกว้างบ่
กว้างเลยนาเพิ่น
โด ก็ทั้งญาติพี่น้องของเอื้อยได้ซะจักคน
บ่ได้มีนะ
ทั้งญาติพี่น้องเอื้อยบ่มีบ่
บ่มี มีแต่ใครซอยเขาอันนั้นแหละ
โอ้
เขาน้องเพิ่นนั่นแหละ โดย
ก็ทั้งญาติ
กับไซมอน
บ่ทั้งญาติพี่น้องของเอื้อยนะมีจักคนเอื้อย
มีแม่เฮาแล้วก็ป้า
เบิดเท่านั้นบ่
บ่ถนัดคุณหมอ
โด
โดย
ก็เพิ่นก็บ่มีไร่บ่มีนาเฮ็ดบ่
มีเด้หน้าผู้ใดเด้
โอ้ อันนี้ก็ดินก็คือดินแบบดินของเอื้อยเองเนาะ
โดยดินเขาเอื้อเองแหละนี่
โอ้
โดย
แบบเป็นพูดพ่อพูดแม่บ่
บ่ดินตัวเองน่ะนี่
แบบ
ดินเขาเด้ดินเขาอาแสงนี่เราส่ง
อืมแบบเพิ่นปันให้บ่
โดยเพิ่นปันให้
เพิ่นปันให้เฮาเนาะ
โดย
ก็กว้างอยู่เนาะ
เออ
ถ้าเฮาเช่าเป็นไร่เป็นนานี่ก็
อืม
มีรถหลอกรถไถก็
มีได้อยู่โดย
แต่นี่เฮาบ่มีรถไถเฮ็ดเนาะ
โดยเขามีว่าใครเห็น
ก็ถือว่ากว้างอยู่
โดย หวันอยู่รถก็บ่มีเห็ด
เนาะ บัดแต่ละมื้อก็พอได้แต่หาเนาะหาแล้วก็ได้เงินซื้อข้าวกินแต่ละมื้อแม่นบ่
อืม พอได้หา โดย เออพอได้ซื้อข้าวกินนี่เด้โดย
อืม ผ้าห่มก็มีเท่านั้นเนาะเอื้อยเนาะ
เออมีเท่านั้นเลยเด้ ผมกันเด้
อืม
เด้
สามคนเนาะ
โดยสามคน
ก็ตอนนี้ก็ขาดเคินอีหยังหลายที่สุดเอื้อย
ขาดเกินเขาเลย
ขาดเคินข้าวเนาะ
โดยขาดเกินเขา ขาดเกินประแดดประนายพริกเป็นนัวแล้วบ่จะมีไปได
โดย
โดย
ก็เอื้อยบ่ได้เฮ็ดสวนครัวบ่บ่ได้เฮ็ดสวนผักสวนปลูกหมากอกหมากพริกบ่
บ่ ไปผูกเพชรซื้อเอาในตลาดโดยไม่ได้ส่งเพชรกันเด้
โดย
โดย
บ่ได้แบบว่ากล้าในเนาะกล้าในหมากพริกหรือว่านี่เราปลูก
บ่ บ่กล้าเอาเพชรมันยังนะโดยบ่กล้า
โพนก็มีนี่น่ะโอ้ยเนาะ
บ่กล้าเอาเพชรไทย
ยันว่าปลูก
โดย
น่าจะกล้าไว้เอื้อยกล้าไว้แล้วก็พอมันใหญ่แล้วเราจั่งลงไปปลูกกินแบบ
กล้าเด้ส่งมาเพชรเรียนบ่กล้าเลย
โอ้
โดย
นี่เนาะเรามีป่าโลนแบบนี้ ก็เอาไว้ปลูกหมากพริกเนาะหมากพริกหมากพายเราอยู่
โดย
ตามป่าตาม มีโพน
โดย
อยู่แบบนี้ ปลูกก็พอได้กิน
โดยประแดกบ่ได้เอาได้แม่ได้ดิ
โด
โดย
ก็ขาดคืนที่สุดตอนนี้ก็คือข้าวเนาะ
โดยข้าวน้ำ
โด
โดยขาดเกินกับข้าวน้ำใส่แหลกเป็นนัวแล้ว เพชรไทย โดย
ก็โอเคเนาะ
โดย
ก็น้องก็สิได้ขอตัวลาก่อนเด้อเอื้อยเด้อ
โดย
ผู้นี้ก็บ่ได้เข้าโรงร่ำโรงเรียนเลยเนาะ
โดย
อยากเรียนอยู่บ่ล่ะ อยากเรียนอยู่บ่ อยากเรียนเนาะ โดยล่ะวะ
โดย เรียนเนี่ยบ่มีเงินเข้าส่งไปซื้อปุ่มซื้อซ้อมบ่มี
เพิ่นยังบ่ได้ลงจักเทื่อบ่เอื้อย
ดอกไปลงจะเสือโดย
มีแต่อยู่นำเจ้าแม่นบ่
โดยอยู่นำข่อยแล้วโดย
อ๋อ โรงเรียนไกลบ่เอื้อย
ได้ในบ้านค่ะนี่เด้
โดย
โดย
หากบ่ได้พาลูกเข้าโรงร่ำโรงเรียนเนาะ
โดยพาเข้า
ถ้ามีเงิน แบบว่ามีแบบทุนให้ส่งเสริมลูกเรียนนี่เอื้อยก็สิให้ลูกร่ำลูกเรียนอยู่บ่
มีให้อยู่ส่งอยู่เขาเรียนน่ะโดย
โอ้ก็อยากให้ในใจก็อยากให้ลูกร่ำลูกเรียนอยู่เนาะ
โดยเสริมเรียนอยู่ในเรียนในบ้านนั่นนี่
โดย
โดย
ก็บ่ได้คิดอยากไล่ลูกอีกบ่
บ่กินยาเอาบ่จะได้เด้
โอ้เฮาก็
โดย มันบ่กุ้มเขา
บ่กุ้มเนาะเฮาบ่มีแบบว่าข้าวแบบ
โดย มันบ่มีข้าวมีน้ำ
นั่นเนาะ
โดย
กับผู้เดียวนี่ก็ ยังบ่ได้เรียนแหละเนาะ
โดยบ่ได้เรียนเลย
โดย
โดย
เดี๋ยว กำลังแบบว่าพอเรียนได้นี่
โดย
ก็โอเคเนาะเอื้อยเนาะ
โดย
ก็น้องก็สิได้ขอตัวลาก่อนเด้อเอื้อยเด้อ
โดย
เจ้าสบายดีสบายดี
สบายดี
เดี๋ยวสิลงถ่ายรอบๆให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะ
โดย
เฮือนซานของเอื้อยคือเชแล้วเนาะ
โดย
เอาไม้ค้ำเอาบ่
ได้ไหมได้ไหมขำบ่เลย
แบบเวลาล้มนี่บ่ย่านมันหักบ่เอื้อย
บ่อยากมันหัก
ค้ำไว้แล้วเนาะ
ขำแม่แหละโดย
โดยเดี๋ยวสิลงถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งก่อนเนาะ
โดย
กันนี่เนาะพ่อแม่พี่น้องเฮือนซานของทั้ง ครอบครัวของเอื้อยกะ ผุกะพังแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ได้เอาไม้นี่แหละพ่อแม่พี่น้องค้ำไว้ เพราะว่ามันเชแล้วพ่อแม่พี่น้อง ทั้งเอื้อยกะเพิ่นกะขาดคืนเรื่องข้าวพ่อแม่พี่น้อง เวลาฝนตกกะทั้งเอื้อยก็ได้ตวงน้ำกินพ่อแม่พี่น้องเพราะว่าเอื้อยก็ได้ไปตักน้ำสร้างไกล เดี๋ยวสาวบัวสิถ่ายรอบๆให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะ ว่าเฮือนซานของเอื้อยเพิ่นน่ะ กะเซกะผุกะพังแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ เนาะขีตภัยเนาะ เวลาฝนตกกะฝนกับพระกะสาดกะหัวแน่พ่อแม่พี่น้องสายคาของเอื้อยกะหัวแน่ เนี่ยนะ เอื้อยกะตวงน้ำกินอยู่นี่แหละ ถ้าเวลาฝนตกเนาะเอื้อยกะตวงน้ำกินอยู่ ทางครอบครัวเอื้อยก็ได้เอาไม้ค้ำนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเพราะว่า ย่านนะ เพราะว่ามันเซเนาะก็ย่านมันล่มมาทางนี้พ่อแม่พี่น้องก็จะค้ำไว้ ถ้าบ่ค้ำไว้ก็คือว่าย่านมันล่มแหละพ่อแม่พี่น้องทางเอื้อยก็ยังขาดเคินเรื่องข้าวนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเพราะว่า เฮือนชานก็คือเฮาเห็นนี่แหละพ่อแม่พี่น้องก็ผุก็พังแล้ว หาเงินก็พอได้แต่ ซื้อข้าวพ่อแม่พี่น้องซื้อข้าวกินไปแต่ละมื้อเนาะ ก็ ดินนี่ก็เป็นดินนาทั้ง ญาติพี่น้องเอาให้เนาะเพิ่นปันให้ และทางเอื้อยเพิ่นก็ ยังบ่มีรถไถเฮ็ดไร่เฮ็ดนาพ่อแม่พี่น้อง ถ้าว่ามีผู้ใหญ่ใจดีเนาะ ใจบุญอยากซอยทั้งเรือทั้งครอบครัวของเอื้อยเนาะ เรื่องข้าวหรือว่าเรื่องน้ำนี่แหละ ทางเอื้อยเพิ่นก็ยังขาดเขินเรื่องข้าวเนาะ ก็คือเฮือนซานของเอื้อยก็คือเฮาเห็นนี่แหละ ได้เอาไม้ค้ำไว้พ่อแม่พี่น้อง ถ้ามีผู้ใหญ่ใจดีเนาะ อยากช่วยเหลือทางครอบครัวก็ติดต่อทางสาวบัวได้พ่อแม่พี่น้อง ทางครอบครัวของเอื้อยก็ยังขาดเขินเรื่องข้าว เพราะว่าบ่มีข้าวกินเนาะ ก็ไปรับจ้างแต่ละมื้อแต่ละวันก็พอได้ซื้อแต่ข้าว ถ้าเวลาฝนตกก็ได้หยุดเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็บ่ได้ออกไปเฮ็ด คือเฮาถ้าสอบถามทางครอบครัวของเอื้อยนี่แหละ กะโอเคเนาะพ่อแม่พี่น้อง สาวบัวก็สิได้ขอตัวลาก่อน กะฝากติดตามหรือว่ากดไลค์กดแชร์ให้สาวบัวแหน่เด้อเนาะ พอมีกำลังใจเฮ็ดคลิปลงไปเรื่อยๆ พ่อแม่พี่น้อง สาวบัวก็สิได้ขอตัวลาก่อน ขอกล่าวคำว่าสบายดี